จบไปวันนี้ sleep หน้างาน ระบบท่อประปา จะมีระบบช่างไฟในตำนานด้วยนะ ทำงานมาไม่ต่ำกว่า 45 ปี แต่อายุแกประมาณ 40 ช่างในตำนาน โชว์นิ้วหน่อยดิ
ดูเสื้อก็รู้แล้ว ยับเลย
เสื้อแกมันไม่ใช่เหลืองนะ มันจะออกส้มนะ เนี่ยลูกน้องแกทำงานมาประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 25 ปี ทักทาย
เอ้ย มึงถ่ายข้างหลังบ้างนะ ให้มันนั่งเรียงกันเลย
ไอ้นั้นช่างมัดเด็กนั้นไม่ต่ำกว่า 27 ปี ทำงานก่อสร้างมานะ ต่างคนต่างมีประสบการณ์ แต่มันจะมีบางคนเนี่ยมันนอนเหงา มันเหงานอนอยู่นี่